สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศล ผลบุญ ให้ให้ให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด สาธุ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไม่สวยอะเมื่อกี้ยัง